ศึกษาเรียนรู้ เหรียญรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่เก้าเรียงลำดับกับราคารับซื้อ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะคลิปนี้ ศึกษาเรียนรู้ เรียงลำดับ พร้อมกับราคารับซื้อ สำหรับเหรียญ สตางค์ สมัยรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญสตางค์รุ่นแรก เอฟ ซี ฮะรุ่นแรกในยุคสมัยรัชกาลสมัยรัชกาลที่เก้าเลยก็อ่ะเป็น เหรียญกษาปณ์รุ่นแรกที่ผลิตออกมาเป็นแบบเหรียญ สตางค์หน่วยสตางค์ เอฟ ซี ฮะเนาะก็เป็นเหรียญหมุนเวียนเป็นเหรียญหมุนเวียนจริงๆรุ่นแรกด้วยสมัยรัชกาลที่เก้า เหรียญรุ่นนี้ เอฟ ซี ฮะผลิตออกมาครั้งแรกนั้นพ่อปาเคยทำคลิปไปแล้วแต่ว่า ขึ้นมาปีใหม่ศักราชใหม่แล้วพ่อปาขอย้อนกลับไปทำแบบ รายการเกี่ยวกับเหรียญของรัชกาลที่เก้าด้วยก็จะเอาตั้งเริ่มแรกเลยคลิปนี้ใช่ไหมฮะเริ่มต้นปีใหม่มาแล้วปอปาก็จะย้อนกลับไป ทำเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่เก้าเลยเดี๋ยวรุ่นที่สองจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยเหรียญรัชกาลที่เก้านี่ก็มี เอฟ ซี ฮะมีมีอะไรที่น่าศึกษาอย่างมากเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนหลายหลายคนหลายท่านยังไม่รู้ว่าเหรียญกษาปณ์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยถ้าคนไม่เคยศึกษาจริงๆก็จะรู้ว่ามี มีชุดสตางค์ปีสองสี่เก้าสามใช่ไหมก็คิดว่าคงจะมีเป็นเนื้อทองเหลืองห้าสตางค์ สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์ เอฟ ซี ฮะ ที่จริงแล้ว ผลิตออกมา หมุนเวียนครั้งแรกจริงๆเป็นชนิดราคาห้าสตางค์สิบสตางค์เนื้อดีบุก อ่ะเดี๋ยวป้ายกให้ดูนะฮะเนาะเนี่ยอันนี้ สอง สองชนิดราคานี้ เอฟ ซี ฮะเห็นเห็นความอ่าเห็นเห็นแสงสว่างพอไหมเอ่ยเนี่ย เอฟ ซี ฮะผลิตออกมาจริงๆเนี่ยจะเป็นเนื้อดีบุกก่อนนะฮะชนิดราคาห้าสตางค์นะแล้วก็สิบสตางค์เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยที่จริงแล้วผลิตออกมาเนี่ยเป็นเนื้อดีบุกก่อนนะฮะ เนื้อดีบุกเนี่ยมีแค่สองชนิดราคานะมีชนิดราคาเนี่ย เอฟ ซี ฮะเนี่ยตรงกันเนี่ยเป็นชนิดราคาห้าสตางค์ก่อนนะ อ้าวก็เป็นเนื้อดีบุกห้าสตางค์มาเป็นสิบสตางค์ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นก็เอาง่ายๆเลยข้ามเลยนะฮะนะอันนี้ผลิตออกมาก่อนใช้จ่ายหมุนเวียนแรกๆสมัยรัชกาลที่เก้าก่อนหลังจากนั้นก็มาเป็นเนื้ออลูมิเนียมบอนแบบนี้นึกออกไหมฮะก็เนื้อทองเหลืองใช่ไหมฮะมีเนื้อดีบุกผลิตออกมาก่อน แล้วก็มามีเนื้อทองเหลือง แล้ว เอฟ ซี ฮะ จำนวนการผลิตทั้ง ทั้งหกเหรียญเนี่ยจำนวนการผลิตไม่เท่ากันเลยอ่ะโอเคเนาะเมื่อรู้ว่าเหรียญรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้รู้กันพอคร่าวๆเนาะผลิตออกมาครั้งแรกเป็นเนื้อดีบุกก่อนฮะนะเป็นเนื้อดีบุกผลิตออกมาราวๆสักปีพศสองพัน สองพันเท่าไหร่นะสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสามฮะนะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เราปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่นั่นแหละ เอฟ ซี นะฮะสำหรับเนื้อทองเหลืองเนี่ยผลิตออกมาราวๆสักปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เว้นวรรคไปถึงประมาณสัก สามสี่ ปีนี่แหละ เอฟ ซี ฮะแต่ว่าระบุหน้าเหรียญไว้เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามว่าก็คงจะทำจะทำในต้นต้นแบบฉบับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ใช่ไหมฮะแบบเนื้อดีบุกผลิตออกมาราวๆนั้นนะ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ พอเวลาผลิตเนื้อทองเหลืองในปี เก้าสิบเจ็ด เนี่ยใช่ไหมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ใช่ไหมแต่ว่าย้อนกลับไปใช้หน้าเหรียญเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เหมือนกันนะก็ข้อมูลน่าจะประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะผลิตออกมาครั้งแรกจำได้ไหม เอฟ ซี เป็นเนื้อดีบุกก่อนนะฮะมีเพียงชนิดราคาห้าสตางค์กับสิบสตางค์นะ ยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์นั้น ไม่ได้ผลิตเนื้อดีบุก เอฟ ซี ฮะก็เป็นอะไรที่น่าเรียนรู้เนาะอ่ะเมื่อรู้กันแล้วเดี๋ยวปอปา เรียงอันดับผลิต น้อยหายากเป็นอันดับอันดับไปก็ไม่ใช่ว่าผลิตน้อยอะไรมากมาย เอฟ ซี ฮะก็ผลิตน้อยที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่หลักสี่ล้านกว่ากันเลยทีเดียว แต่เรามาเรียนรู้ไปร่วมกัน เอฟ ซี ฮะเนาะอ่ะ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวปอปาเรียงเรียงอันดับที่ผลิตมากพร้อมกับราคารับซื้อคร่าวๆไปเลยนะฮะสำหรับ หกอันดับเลยปอปาตีให้หกอันดับนะฮะสี่ชนิดราคาก็จริงแต่ตีไปหกอันดับเพราะว่าทั้งสี่ สี่ชนิดราคาบวกเนื้อดีบุกด้วยนะก็เป็นหกเหรียญเนี่ยหกเหรียญเนี่ยเขามีจำนวนการผลิตที่แตกต่างกันโอเคเนาะเดี๋ยวปอปาเริ่มจาก อันดับที่หกลงไปถึงอันดับที่หนึ่ง เนาะเอาประมาณแบบนั้นเลยแล้วก็ราคาซื้อขายอยู่ที่เท่าไหร่เนาะราคาซื้อขายอยู่ที่เท่าไหร่ปอปาบอกไว้ก่อนนะราคาไม่แพงนะปอปาตั้งใจเอามาให้เรียนรู้กันเพราะว่าเริ่มศักราชใหม่ปีใหม่แล้วปอปาจะย้อนเหรียญของรัชกาลที่เก้าลงไปตั้งแต่ ที่ผลิตออกมาเป็นครั้งแรกในยุคสมัยรัชกาลที่เก้าเลยก็เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม รายละเอียดอื่นค่อยว่ากันเรามาดูเหรียญปกติธรรมดาอย่างนี้ก่อนเนาะ เอฟ ซี ฮะ หกอันดับผลิตน้อยหายากที่สุดเรียงจากอันดับที่หก อันดับที่หก เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จำนวนการผลิต ยี่สิบสามล้าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเหรียญ ปัจจุบันวันนี้ก็เล่นหากันไม่เกิน เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยก็ ก็จำนวนการผลิตเยอะเนาะเราเราไม่นับว่าเป็นเหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะต้องตัดตรงนั้นทิ้งไปก่อนนะครับเพราะจำนวนการผลิตเนี่ยเป็นที่ตั้งกับวงการที่รับซื้อกันเลยถูกหรือแพงอยู่ที่จำนวนการผลิตด้วย โอเคเนาะก็ไปตามนี้ไปก่อนจำนวนการผลิต เอฟ ซี ฮะยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเเก้าสิบสาม ยี่สิบสาม ล้านกว่าเหรียญนะผลิตน้อยหายากอันดับที่หกนะฮะอ่ะโอเคนะปอปาจะเลื่อนเหรียญเหล่านี้ลงแล้วก็จะเรียงอันดับเลย เอฟ ซี ฮะนะวางไว้ตรงนี้นะฮะอ่ะเนี่ย อันดับที่หก เอฟ ซี ฮะซื้อขายกันผ่านการใช้งานเนี่ยบอกตรงฮะปอปารับซื้อประมาณเหรียญละห้าบาทไม่ผ่านการใช้งานก็ไม่น่าจะเกินเหรียญเลยประมาณเอาให้สูงสุดเลยฮะ เอฟ ซี นะก็ไม่น่าจะเกินสิบบาท สวยจะแบบไม่ผ่านการใช้งานจริงๆก็น่าจะอยู่กันได้ประมาณเหรียญละยี่สิบบาทนะ ก็ต้องดูจำนวนต้องต้องดูเหรียญที่ไหลเข้ามาด้วยเอาง่ายๆนะ เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะยี่สิบห้าสตางค์ปีสองสี่เก้าสามผลิตน้อยหายากอันดับที่หกจำนวนการผลิต เอฟ ซี ฮะยี่สิบสามล้าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเหรียญโอ้โหถือว่าผลิตเยอะเลยต่อมา เอฟ ซี ฮะอันดับที่ห้าอันดับที่ห้าเป็น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จำนวนการผลิต ยี่สิบล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเหรียญก็ไกลกันถึงสามล้านโอเคนะแต่ว่าราคาช่องของปาปารับซื้อเข้าก็ไม่เกิน ผ่านการใช้งานก็ห้าบาทไม่ผ่านการใช้งานจริงๆก็สิบบาท ไม่เกิน สิบห้า ยี่สิบบาท เอฟ ซี ฮะแต่ต้องไม่ผ่านจริงๆนะฮะโอเคเนาะอ่ะปอปาเลี้ยงให้ดูฮะมาศึกษาร่วมกันอย่าไปกังวลเรื่องราคามาก เอฟ ซี ฮะนะเพราะปกติก็วางกันสเปะสปะอยู่แล้วแต่ปอปานั้นเล็งเห็นถึงเหรียญ ที่มีคุณค่าสำหรับชาวไทยเราก็เลยมาทำประกาศประกาศรับซื้อด้วยโอเคเนาะจบจากอันดับที่ห้ามาดูอันดับที่สี่ เอฟ ซี ฮะผลิตน้อยหายากอันดับที่สี่เป็นห้าสตางค์เนื้อทองเหลืองปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เอฟ ซี ฮะจำนวนการผลิต สิบห้าล้าน ห้าแสนห้าหมื่นเหรียญ ผ่านการใช้งานปอปารับซื้อเหรียญละสิบบาทไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเดิมๆจริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละยี่สิบ ถึงสามสิบบาทโอเคนะฮะก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะ เอฟ ซี ฮะจำนวนการผลิตมากถึงสิบห้าล้านกว่าเหรียญเนาะอ่ะต่อมาต่อมามาดูอันดับที่สามอันดับที่สามเป็นสิบสตางค์เนื้อ ดีบุก เอฟ ซี ฮะ จำนวนการผลิต สิบสามล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพันเหรียญสิบสามล้านนะ เอฟ ซี ไม่ใช่สามล้านนะฮะสิบสามล้าน อ่ะใครที่มีฮะ ใครที่มี ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะก็ผ่านการใช้งานเนี่ยต้องเป็นสภาพแบบนี้เลยนะฮะปอปารับซื้ออยู่ที่ราวๆเหรียญละสามสิบบาท ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆวับวับจริงๆเลยนะฮะเก่าเก็บแบบนี้ไม่ได้นะสังเกตดูเอานะฮะอย่างนี้ปอปาตีไม่ใช่ผ่านไม่ใช่ไม่ผ่านการใช้งานขั้นแชมป์นะฮะอันนี้ไม่ใช่แชมป์นะฮะอย่างนี้ก็น่าจะอยู่กันเหรียญละสามสิบ สี่สิบอะไรก็ว่ากันไปตามที่ตกลงฮะตามที่ตกลงกันได้แต่ถ้าหากน้ำเงาจับวับเลย เอฟ ซี ต้องเข้าใจเนาะก็ต้องเหรียญหายากจริงๆนะฮะนะอ่ะสิบสตางค์ดีบุกไม่ผ่านการใช้งานจริงๆปอปายังให้เหรียญละร้อยอยู่นะฮะเข้ามาหลายเหรียญแล้วนะฮะเข้ามาหลายเหรียญแล้วหากว่าเข้ามามากกว่านี้ ราคาอาจจะไม่ได้ถึงร้อยแต่ตอนนี้ผ่านการใช้งานฮะเหรียญละสามสิบบาทขึ้นไป สามสิบบาทฮะหากไม่ผ่านการใช้งานจริงๆก็จะอยู่กันที่ราวๆเหรียญละหนึ่งร้อยบาทโอเคนะฮะ ปึ๊บต่อมามาดูอันดับผลิตน้อยหายากอันดับที่สอง อันดับที่สอง เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญห้าสตางค์เนื้อดีบุกเนี่ย เอฟ ซี ฮะ อ่ะ ยอดจำนวนการผลิตน้อยและ เอฟ ซี หกล้านสี่แสนแปด หมื่นเหรียญ ใครที่มีฮะผ่านการใช้งาน อ่ะผ่านการใช้งานสภาพส่งต่อได้นะฮะขอบต้องครบนะฮะเหรียญนี้ขอบไม่ครบ อาร์ เอฟ ซี ฮะใครที่มีฮะผ่านการใช้งานส่งต่อได้นะสภาพยังยังแจ่มอยู่ว่าปะปารับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทหากไม่ผ่านการใช้งานก็จะอยู่กันที่ราวๆอ่าเหรียญละไม่เกิน ปะปาบอกเลยฮะไม่เกินหนึ่งร้อยกว่าๆนะปะปาไม่มั่นใจจะกว่าเท่าไหร่อาจจะเป็นร้อยสิบ ร้อยยี่สิบประมาณประมาณเนี้ยแต่ต้องขอแจ่มจริงๆนะฮะไม่ผุไม่ก่อนนะเพราะว่าเหรียญเหรียญเนื้อดีบุกเนี่ยเขาจะชำรุดเร็วเห็นไหมฮะนะฉะนั้นไม่ผ่านการใช้งานนี่ต้องแจ่มจริงๆนะฮะไม่มีคราบดำคราบอะไรอยู่เลยนะฮะขอแจ่มๆเลยอาปะปาให้เหรียญละหนึ่งร้อยขึ้นไปอาจจะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบบาทอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะอ่ะน้องวางไว้ปุ๊บจำได้ไหมฮะต่อมาฮะมาดูผลิตน้อยหายากอันดับที่หนึ่ง เอฟ ซี ฮะแทบจะไม่ต้องบอกใช่ไหมเหลือเหรียญสุดท้ายแล้ว ผลิตน้อยหายากอันดับที่หนึ่ง เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญ สิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จำนวนการผลิตสี่ ล้านหกพันหกหมื่นเหรียญสี่ล้านหกหมื่นเหรียญ เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ผลิตน้อยหายากอันดับที่หนึ่งจำนวนการผลิต สี่ล้าน หกหมื่นเหรียญอ่ะใครที่มีฮะใครที่มีประปารับซื้อเริ่มต้นผ่านการใช้งานก็ราวๆเหรียญละห้าสิบบาทไม่ติดดำไม่ติดสนิมนะฮะ ผ่านการใช้งานผ่านการใช้งานแบบเมื่อกี้ปาปาพูดผิดไปไหมแต่ไม่ตัดคลิปนะ อาร์ เอฟ ซี ฮะสิบสตางค์ฮะผ่านการใช้งานแต่ต้องส่งต่อได้นะฮะระยะก็อยู่ประมาณแบบนี้นะแต่ว่าถ้าติดเหลืองติดดำมาแล้วอะไรเนี่ยผ่านการใช้งานกันนะ ไม่ถึงเหรียญละห้าสิบบาทฮะหากผ่านการใช้งานแจ่มๆแบบนี้อยู่ เอฟ ซี ฮะประมาณเนี้ยปาปาก็รับซื้อได้ประมาณเหรียญละห้าสิบบาทนึกออกไหมฮะแต่ถ้าผ่านการใช้งานแย่กว่านี้ราคาก็จะ drop ลงไปฮะสี่สิบ สามสิบ ยี่สิบบาทสิบบาทก็ว่ากันไปนึกออกไหมฮะ เอาง่ายๆเลยผ่านการใช้งานส่งต่อได้ปาปารับซื้อให้เหรียญละห้าสิบบาทหากไม่ผ่านการใช้งานก็จะอยู่กันที่ราวๆ เหรียญละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทฮะไม่ผ่านการใช้งานแต่ก็ต้องดูด้วย เอฟ ซี ฮะต้องขอแจ่มจริงๆถึงจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทฮะนี่ปาปาขยับราคารับซื้อให้เลยนะเมื่อหลายวันที่ผ่านมาก่อนปีใหม่เนี่ยปาปารับซื้อแค่เหรียญละร้อยเองไม่ผ่านการใช้งานแจ่มๆวันนี้ปาปาขยับราคารับซื้อให้แล้วแล้วปาปาบอกเลยนะว่า เหรียญทั้งหกอันดับใน เอฟ ซี ฮะ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเหรียญชุดสตางค์เนี่ยหากปอปาได้เข้ามาตามจำนวนแล้วเนี่ย ราคาเนี่ยจะ drop ลงโดยปะปาไม่ได้แจ้งบอกล่วงหน้านะฮะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วเนี่ยใครส่งก่อนได้ราคานี่ถือว่าราคาปะปาประกาศรับซื้อให้ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะปะปาแจ้งงี้ว่าปะปาไม่มาทำรายการเนี่ยเหรียญเหล่านี้ปะปาเชื่อเลยว่าหลายคนหลายท่านเนี่ยถือติดบ้านกันไว้แบบอาจจะวางไว้สเปะสปะหรือไม่ก็ปล่อยปะละเลยฮะตกที่ถุนตกใต้ถุนบ้านตกไปที่อ่ายังไงอะข้างบ้านข้างอาจจะสูญหายไปเลยก็มีเพราะว่า อ่าไม่มีการรับซื้อนึกออกไหมฮะเพราะว่า นักสะสมเขาไม่นิยมแต่ปะปาพยายามจะดึงขึ้นมา เอฟ ซี ฮะในช่องของปะปานะจะพยายามดึงขึ้นมาเพื่อจะมีราคาซื้อขายกันฉะนั้นก็ปะปาให้ราคารับซื้อระดับนี้ก็อย่าเพิ่งบอกว่ารับซื้อถูกนะอย่าบอกว่าเหรียญโบราณโอ้โหผลิตออกมาก็ไม่มากเป็นเหรียญโบราณรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยทำไมรับซื้อถูกจังต้องมองไปว่า ก็ปะปายังไม่เห็นอ่าไม่เห็นตลาดเหรียญเขาซื้อในราคาเหรียญละห้าร้อยเหรียญละ ห้าพัน นะฮะนึกออกไหมฮะฉะนั้นก็ต้องดูตรงนี้ด้วยฉะนั้นหากใครมีพื้นที่ขายแพงกว่านี้ปะปาก็ดีใจด้วยนะปะปาเองก็ยังไม่กล้านะยังไม่กล้าจะประกาศรับซื้อเหรียญรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่เก้าในราคาชนิดเนี่ยนะเหล่านี้ในราคาเหรียญละห้าร้อยหรือว่าเหรียญละ ห้าพัน เอฟ ซี ฮะเพราะว่า ยังไม่มีการเล่นหาปะปาเพียงแต่จะดึงเหรียญชุดนี้ขึ้นมานะให้มีการซื้อขายในช่องของปะปาเอาง่ายว่าใคร รับสภาพที่ปะปารับซื้อราคานี้ได้ก็สามารถติดต่อช่องของปะปามาได้นะฮะเนาะ add ไลน์เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ฮะนะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะ เอฟ ซี ฮะถ่ายทั้งหน้าทั้งหลังส่งมาแล้วไปไปคุยรายละเอียดกับแอดมินนะหากคุยกันรู้เรื่องตกลงราคากันได้ เดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งที่อยู่ให้ที่อยู่ไปแล้วก็ส่งเหรียญมาให้ให้อ่ากับทางช่องของปะปาโอเคเนาะ ใครที่ดูแล้วจำราคาไม่ได้ เอฟ ซี ฮะก็ให้รี ดูกลับไปนะกลับไปรีรีคลิปวิดีโอกลับไปดูใหม่เพราะหลายคนหลายท่านนั้นจะสับสนนะก็อ่ะเนี่ยเดี๋ยวปะปาให้ เดี๋ยว <coughs> แอดมินก็จะให้รายละเอียดเองกับราคานะกับสภาพผิวเหรียญหรือยังไงมีกฎอะไรที่ตั้งไว้ใน เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินก็ใช่จะให้ไปให้รายละเอียดไปโอเคเนาะนี่คือเป็นคลิปวิดีโอหลังปีใหม่ เอฟ ซี ฮะที่ปะปามา ทำเป็นคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อเหรียญชุดสตางค์ปีพศสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสามเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้ารุ่นแรกเลย เอฟ ซี ฮะนะปะปาเอามาปรับปรุงใหม่อีกเป็นคลิปวิดีโอมาประกาศรับซื้อกันปะปาแจ้งมานะว่าเหรียญนี้ราคายังไม่สูงมากนักนะวันหน้าก็ไม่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 แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าปะปาเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อหมดทุกชนิดหลักทุกชนิดราคาเลยเพียงแต่ราคาจะไม่แรงไม่สูงแต่ เอฟ ซี ฮะถ้าผลิตมาระดับยี่สิบล้านกว่าเนี่ยนะก็ต้องต้องทำใจเอาฮะทำใจเอานะฮะถ้าปะปาประกาศรับซื้อเหรียญที่ผลิตออกมายี่สิบกว่าล้านเนี่ยในราคาเหรียญละห้าร้อยเนี่ย โหปอปาไปหาขายดีกว่าใช่ไหมฮะเนาะฉะนั้นก็ให้เข้าใจกันนิดนึงว่าเอออย่าคิดว่าหายากแล้วอะไรแล้วที่จริงว่าหายากไหม เอฟ ซี ฮะเนี่ยปอปามีมาหลายเหรียญมีมาหลายเหรียญฮะไม่ว่าจะเป็นเยอะแยะไปหมดเลย เอฟ ซี ยังยังมีอยู่นะอย่าคิดว่าปอปามีแค่นี้นะมีมีนักสะสมบางคนบางท่านเขายอมส่งขายฮะเนี่ยนะแล้ววันนี้ปอปามามาจัดอันดับรับซื้อให้ด้วยโอ้ปอปามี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 อยู่หลายเหรียญนะยิ่งเป็นเนื้อดีบุกก็มีอีกหลายเหรียญแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยพูดถึงสิบสตางค์นะฮะได้มากันหลายเหรียญยิ่งเป็นสภาพเก่ามีประมาณสักยี่สิบสามสิบเหรียญนี่แหละโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้ก็ไปเรียบเรียงฮะ นะใครที่พร้อมจะขายในราคานี้ถ้าอยากขายโอเคนะฮะปะปาก็ยินดีรับซื้อหากว่าราคาถูกไปนะเราก็เก็บไว้ก่อนฮะยังไม่ต้องคิดเลยมากเก็บกันไว้ก่อนนะเผื่ออีกห้าปีเจ็ดปีเขาจะมีราคาขึ้นกว่านี้แต่ปะปาก็ไม่รับปากว่าจะขึ้นเมื่อไหร่เนาะเพราะตั้งแต่ปีสองสี่เก้าสามจนถึงปัจจุบันนี้ก็กี่ปีแล้วล่ะนะถ้าหากว่า ไม่มาทำรายการอย่างนี้เราก็จะถือไว้อย่างนั้นบางทีก็ผุก่อนสูญหายไปตามกาลเวลาเลยก็มีบางคนไม่เก็บด้วยซ้ำนะปล่อยปละละเลยไปเลยก็มีแต่วันนี้ปอปามาประกาศรับซื้อให้อย่างน้อยก็มีราคาสูงเกินกว่าหน้าเหรียญเดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันใหม่คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ